สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA internews ครับ มีเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศมาฝากกันนะครับ ตอนนี้หลายประเทศในยุโรปนั้นต้องเจอกับสภาพเรื่องของ อากาศหนาวแล้วก็หิมะตกหนักนะครับ ล่าสุดนั้นเกิดโศกนาฏกรรม จากเหตุการณ์หิมะตกแล้วก็อากาศหนาวเย็นใน2ประเทศด้วยกันครับ เราไปดูกันที่ประเทศสเปนก่อนแล้วกันครับคุณผู้ชมครับ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานสถานการณ์ที่ประเทศสเปนว่าเกิดพายุฟิโลมีนาที่ทำให้หิมะกระหน่ำหนัก ซึ่งสำนักงานอุตุนิยมวิทยาของสเปนบอกว่านี่เป็นหิมะที่ตกหนักที่สุดในกรุงมาดริดเมืองหลวงของประเทศนับจากปีพ.ศ. 2514 หรือกว่า 50 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ หิมะตกลงมามีความหนากว่า 20 นิ้ว จนทำให้สนามบินที่เมืองมาดริดนั้นต้องปิดทำการ และสิ่งที่น่าสลดนั้นก็ปรากฏว่า พบผู้เสียชีวิตที่เมืองมาลากาซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของสเปน โดยผู้เสียชีวิตนั้นเป็นผู้หญิงติดอยู่ในรถยนต์ ในจังหวะที่แม่น้ำท่วม ขึ้นมาเนี่ยนะครับส่วนอีกรายนั้นเป็นคนเร่ร่อน ซึ่งก็ หนาวตายนะครับ อยู่ในเมือง คาลาตายุสทางภาคตะวันออกของสเปนนะครับ ทางด้านนายกรัฐมนตรีเปโตรซานเชสได้ โพสต์ข้อความผ่านทวิตเตอร์แจ้งเตือนประชาชนหลีกเลี่ยงการเดินทางและให้ปฏิบัติตามคำแนะนำของหน่วยงานสถานการณ์ฉุกเฉิน ขณะเดียวกันตอนนี้กองทัพส่งทหาร เกือบ200 นายเข้าช่วยบรรดาผู้ที่ขับขี่ยานพาหนะและติดค้างอยู่บนท้องถนนในกรุงมาดริด นั่นคือที่ประเทศสเปนนะครับ ส่วนอีกประเทศหนึ่งที่ เกิดโศกนาฏกรรมเช่นเดียวกันนั่นก็คือประเทศรัสเซีย มีรายงานข่าวหิมะถล่มที่รีสอร์ทเมืองโนริลเขตปกครองครัสโนยาสแถมไซบีเรียของประเทศรัสเซีย ล่าสุดนั้นพบผู้เสียชีวิตอย่างน้อย3รายเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับเป็นพ่อแม่ลูกพ่ออายุ45แม่อายุ38และลูกวัย18เดือนเท่านั้นเอง ทั้งหมดถูกฝังอยู่ใต้ซากที่พักของรีสอร์ทที่ถูกหิมะ ถล่มทับท่ามกลาง อากาศที่เย็นจัดติดลบ25องศาเซลเซียส นอกจากนั้นเนี่ยนะครับยังมีผู้ที่ประสบเหตุแต่ว่ารอดชีวิตมาได้เป็นวัยรุ่นอายุ14ปี ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลในสภาพที่ถูกน้ำแข็งกัดไปทั่วทั้งร่างกาย สำหรับเหตุหิมะถล่มที่รีสอร์ทสกีแห่งนี้เนี่ยครับเกิดในช่วง 20:30 นของคืนวันที่ 8 มกราคม 2564 หิมะถล่มลงมาทับบ้าน6หลังด้วยกัน หลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ เกิดเหตุลักษณะของหิมะพัดถล่ม แล้วก็ ทำให้ เกิดอุบัติเหตุลักษณะแบบนี้อยู่บ่อยครั้งเช่นเดียวกันสำหรับในพื้นที่ของประเทศรัสเซียนะครับนี่เป็นโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นจาก พายุหิมะ2ประเทศด้วยกันนั่นก็คือประเทศสเปนแล้วก็ประเทศรัสเซียตอนนี้ในหลายประเทศนะครับก็พบกับความหนาวเหน็บจากพายุหิมะ แล้วก็ ลมหนาวที่เกิดขึ้นอย่างเช่นในประเทศจีนเองก็มีเหตุ เรื่องของความหนาวเหน็บเนี่ยนะครับพัดปกคลุมในหลายพื้นที่เช่นเดียวกันนี่เป็นข่าวจากต่างประเทศที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันครับ